สวัสดีครับพบกันกับบ่าวบ้านโนนคนบ้านนาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบ้านโนนเลิกงานมาก็เลยมาหาเห็ดเลยครับเขายังบ่กินอยู่ อันนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วครับสิเก้าโมงแล้วบ่าวบ้านโนนยังบ่กินข้าวอยู่บ่าวบ้านโนนมาส่องเบิ่งเห็ดก่อนครับ ว่าสิได้บ่ไปลุ้นนำกันเลยครับว่าบ่าวบ้านโนนสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ มาหาหม่องเก่าคือเก่าแหละครับมันเป็นยามครับมื้อนี้ ว่าแม่นช่วงนี้ยามหาเห็ดอย่าเพิ่งเบื่อบ่าวบ้านโนนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นยามหาเห็ดอยู่ บ่าวบ้านโนนก็สิหาเป็นช่วงเป็นช่วงไปแหล้วครับตามฤดูมันนะครับ ช่วงนี้ก็สิมี หาเห็ดกับ หน่อไม้ครับช่วงนี้กำลังขึ้น ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเห็ดสิได้บ่ไปครับ นกกินนกแบบ เป็นนั่นไม่ค่อยจะบุญ ลุยน้ำหาเห็ดครับมื้อนี้ ลุยน้ำหาเห็ดเช่นเคยครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้องลุ่นลุ่นลุ่นครับพี่น้องย่างมากแล้วก็ ทายไปพร้อมเลยนะครับลุ่นไปน้ำกันเลยว่าสิได้บ่ ตอนนี้ยังบ่มีจักดอกครับพี่น้อง นี่พอแล้ว หนามแทงหัว โอ้ย แล้วพี่น้องมื้อนี้เอามีดมาเอามีดมามื้อนี้ พอดอกหน่อยดอกหนึ่ง เอามันนจะตัดละ หาอยู่หม่องโคกคือเก่าแล้วครับหม่องมันเป็น น้ำ บ่ท่วมถึงครับ คลิปนี้อย่าลืมเบิ่งให้จบนะครับพี่น้องบ่าวบ้านโนนจะถ่ายคลิปบ่าวบ้านโนนจะเฉลย ว่าบ่าวบ้านโนนอายุเท่าไหร่ครับมีคนทายถูกนะครับ <laughs> ว่าบ่าวบ้านโนนอายุเท่าไหร่ ไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่งไปเบิ่งต่อครับไปเบิ่งไปเบิ่งเห็ดต่อ น้ำลดครับน้ำลดครับพี่น้อง ฝนบ่ตกสามสี่มื้อแล้วน้ำลดนะครับ คันตกอีกก็ขึ้นอีกคือเก่า มีมีคนเก็บไปก่อนแล้ว มีอันคนเก็บไปก่อนแล้วครับเขาเจ้ามาเลี้ยงควาย เขาเจ้ามาเลี้ยงควายหุ่นห้อยควายครับพี่น้อง เขาเจ้าออกไปก่อนแล้ว บ่าวมนุษย์สิได้มั้ง พอพอแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มือนี้คือจังสีบ่มันนะครับพี่น้อง เขาเจ้าเก็บก่อนแล้วเขาเจ้าเลี้ยงควายเขาเจ้าเก็บก่อนเลย เห็ดผึ้ง ครับพี่น้อง เบิ่งห้อยควายพุ่นน่ะ เขาเจ้ามาหาก่อนแล้วครับพี่น้อง <laughs> พี่ดอกเออ ไม่ได้ สองดอก อะไรพี่น้อง มือได้ก็ได้ครับมือบ่ได้ก็บ่มีอีหลีบ่มีอีหลีเขาเจ้าเอาไปก่อน เพราะว่ามื้อนั้นบ่าวบางโนนก็เอาไปบักหลายเนาะมื้อนั้นเนาะ บัดนี้เขาเจ้าก็มาเลี้ยงควายเขาเจ้าก็สิ ฮู้จักหม่องเขาเจ้าก็สิมาเอาจบบัดนี้ <laughs> บ่ได้แล้วพี่น้อง บ่ได้แกงเลยสองดอกนึง ไปไปเบิ่งอีกจักหน่อยครับพี่น้องว่าสิมีบ่ โอ้พี่น้อง มีหอดอันเขาเจ้าค่ายคำหมากไหมครับพี่น้อง เขี้ยวหมาก สงสัยต้องเป็นผู้หญิงมาหาแน่นอน หลักฐานเลยครับบ่แม่นเลือดเด้อพี่น้อง น้ำหมากน้ำหมาก หรือว่าสิเป็นเลือดเลือดควายบ่ เลือดปิ่งควาย ผมก็ว่ามันเลือด เฮ้ยเลือดตัวนั้น เลือดอีปิ่งจับควายสงสัยเลือดอีปิ่งจับควายครับ <laughs> เลือดอีปิ่งจับควายน่ะมัน มันอิ่มแล้วมันก็เลยลงหั่นนะครับเขาเจ้าขามันมั้ง เจ้าหาก่อนแล้วพี่น้อง <laughs> บอกแม่ เดี๋ยวมาหาก่อน ครับขอบคุณผู้ที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้นะครับมาบ่าวบ้านโนนเฉลยครับว่าบ่าวบ้านโนนอายุเท่าไหร่บ่าวบ้านโนนอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ จะเข้าสามสิบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เท่าเลยเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> มื้อนี้ก็ได้แค่สองดอกนะครับ พี่น้อง มือได้หลายก็หลายอีดีเด้มือบ่ได้ก็ได้ในซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มือได้ก็ได้อีหลีครับ อันคนบ่มาหาก่อนนี่โอ้ยบ่าวบ้านโนนนี่ก็ตานี่ก็สิ พอได้แกงอยู่แล้วครับ มื้อนี้คือยังสิบ่ได้หลายนะครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามบ่าวบ้านโนนนะครับว่าบ่าวบ้านโนนสิพาไปหาหยังอย่าลืมกดไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวบ้านโนนครับมื้อนี้ขอสวัสดีครับ กดไลค์นำนะครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ ไม่ได้ครับ <laughs> บอกแม่ กลับไปบอกแม่ก่อน